สวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลหนองรีทุกท่านนะครับผม Changmai นายสมหมายจูเกี้ยงนะครับซึ่งวันนี้มาลงพื้นที่หมู่สองแล้วก็ได้มากราบไหว้ขอพรแม่ปางนางผมหอมนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมมีทีมงานนะครับที่จะเข้ามาพัฒนาตำบลหนองรีของเรานะครับในส่วนของ Changmai เองนะครับได้ลงมาสมัครเป็นนายกนะฮะเพื่อให้เป็นตัวเลือกให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองรีของเรานะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คือทีมงานนะฮะที่จะเข้าไปบริหารในสถานการณ์ที่น้ำท่วมแล้วก็เกิดสถานการณ์โควิดแล้วก็เศรษฐกิจของเราที่เป็นแบบนี้นะครับจะต้องใช้คนที่มีความรู้ความสามารถ Changmai เองก็เลยได้รวบรวมนะครับผู้ที่มีความสามารถทั้งหมดนะครับเข้ามาอยู่ในทีมแล้วก็จะมาพัฒนาบ้านเรานะฮะก็ขอโอกาสนะครับทุกท่านเลยนะฮะที่จะ ไปทำงานให้กับทุกท่านนะครับก็อยากจะให้ ทีมงานนะครับได้แนะนำตัวสักเล็กน้อยนะครับทั้งสามท่านนะครับครับเชิญทั้งส่วนของบัญชาครับ
สวัสดีครับผมบัญชาช่างปั้นครับ ประธานโอท็อปอำเภอลำสนธิและก็เลขานุการ โอท็อป จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็คณะกรรมการเครือข่ายระดับประเทศนะครับสำหรับในเรื่องของสินค้าโอท็อป นะครับในเรื่องของการแผนการพัฒนาในเรื่องของปางนาผมหอมเนี่ยคือเราจะจัดในเรื่องของประเพณีนะครับที่ให้มีอยู่ในปฏิทินทุกๆปีนะครับแล้วก็จัดเป็นลานถนนวัฒนธรรมนะครับฝากพี่น้องประชาชนหนองรีด้วยนะครับ ถ้าอยากอยากได้แบบนี้นะครับอยากจะได้พัฒนาแบบนี้นะครับฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับนี่ก็เป็นในส่วนของอาการที่เอาในส่วนของความสามารถนะฮะของคนลูกหลานเรานะครับมาทำงานเพื่อที่จะของงบมาในส่วนของจังหวัดลพบุรีเรานะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับด้านพื้นที่นะครับในเรื่องของการที่จะส่งเสริมเรื่องการตลาดในพื้นที่ของเราในการจัดตลาดในการค้าขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของใช้นะครับเดี๋ยวให้ฟังกับในส่วนของสารนะครับไพศาลจันขาวนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมไพศาลจันขาวนะครับ ส่วนเรื่องอาหารนะครับ ผลักดันให้มีการ ค้าขายตรงนี้เต็มที่นะครับ จัดพื้นที่เป็นโซนค้าขายแพลตฟอร์มแผ่นใหญ่นะครับ จะเป็นตลาดค้าออนไลน์ก็คือแม่ค้าทุกคนจะได้อยู่ในแพลตฟอร์มแผ่นใหญ่ของเรานะครับทำอยู่บ้านหรือไม่มีหน้าร้าน อยู่บ้านก็สามารถที่จะค้าขายตรงนี้ได้ มี ไลน์แมนรับส่งถึงที่พี่น้องประชาชนอยู่บ้านก็สามารถที่จะสั่งอาหารกินได้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถที่จะสั่งของสั่งอาหารทุกชนิดนะครับ อยู่กับเราได้โดยที่คุณไม่ต้องออกไปด้านนอกนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขอฝากกับพี่น้องชาวชนหนองรีนะครับ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับในเรื่องของการค้าออนไลน์เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นในเรื่องของระบบเรื่องการจัดการการเกษตรนวัตกรรมสมัยใหม่นะครับเดี๋ยวจะให้ทางส่วนของอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งจะมาทำงานร่วมกับทีมงานคนรักบ้านเกิดทำงานเป็นทีมบริหารที่จะเข้าไปบริหารตำบลหนองรีนะครับเดี๋ยวขอเชิญด้านหลังของผมนะครับอีกท่านหนึ่งให้แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายมานะซับซ้อนนะครับ อาตอนนี้ ผมก็เห็นว่าบ้านเมืองเราถึงคราวยามลำบากที่จะต้องมาช่วยกัน หมายถึงว่าถนนหนทาง น้ำไฟ ต้องมีการพัฒนา แล้วก็ส่งเสริมด้านอาชีพ ให้บุคลากร ในพื้นที่ ได้มีอาชีพที่ยั่งยืน จะจัดสรรให้มีการส่งเสริม อาชีพเกษตรแปลงใหญ่ แล้วก็หาตลาดมารับซื้อเพื่อให้ประชาชนหรือประชากรในหมู่บ้านของเราเนี่ย มีรายได้ที่จะมาเลี้ยงครอบครัว อยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกันเลือกเบอร์หนึ่งเพราะว่าจะได้ช่วยกันคิดใหม่ทำใหม่ สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็คือบทเรียนครับ พวกผมเนี่ยขอโอกาสที่จะมาพัฒนาบ้านเกิด ให้มีความเจริญทัดเทียมกับที่อื่นเขา ฝากไว้ด้วยครับผมขอขอบคุณครับ
ครับนี่ก็เป็นในส่วนของงานนะฮะที่จะเข้ามาเติมนะครับทั้งสามด้านนะครับทั้งสามด้านสามบุคลิกสามความสามารถนะครับที่จะเข้ามาเสริมในงานบริหารผมเอง Changmai นะครับก็คงจะได้ดูแลพี่น้องในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยนะครับที่จะเข้ามาดำเนินการในส่วนของระบบสาธารณูปโภคนะครับเราจะทำโครงการเพื่อที่จะส่งให้กับจังหวัดส่วนไหนที่จังหวัดสามารถดำเนินการได้ส่วนไหนที่อบตใช้เงินเรานะครับเราก็จะทำสรรพกำลังของเราทั้งหมดเนี่ยในการระดมนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงหลังโควิดหลังน้ำท่วมนี้ให้เต็มกำลังความสามารถนะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่โบราณสถานปางนางผมหอมเพื่อประกาศให้ทุกท่านรู้ว่านี่คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สถานที่อันที่เป็นหลักของคนตำบลหนองรีคนอำเภอลำสนธิแล้วเราก็นะครับมาอธิษฐานขอให้บ้านเราตำบลหนองรีของเรานะครับได้มีความเจริญก้าวหน้าแล้วได้ให้สัจจวาจาในเรื่องของการที่เราจะทำในเรื่องของการทำงานโดยสุจริตโปร่งใสนะครับทำงานให้เห็นผลภายในสี่ปีนี้โดยเร็วเพื่อพัฒนาบ้านเราแล้วก็เพื่อให้ดังไกลระดับประเทศแล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจบ้านเราจะดีขึ้นพี่น้องจะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะนั้นวันนี้นะครับเราขอโอกาสกับทุกท่านพี่น้องประชาชนตำบลหนองรีทุกท่านไว้ใจในการทำงานในสี่ปีข้างหน้านี้นะครับถ้าทำไม่ดีทำไม่เป็นไม่เห็นผลงานไม่โปร่งใสนะครับไม่ดูแลพี่น้องประชาชนเราทั้งทีมยินดียกกันลาออกถูกไหม
ยินดีลาออกครับ ครับ
เราจะลาออกนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะร่วมกันนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับต่อหน้าแม่ปางนี้ ทำงานไม่เป็นไม่เห็นผลงานไม่โปร่งใสยินดีลาออกสู้ สาธุ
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 ข้าพเจ้าทั้งสี่
ข้าพเจ้าทั้งสี่
จะขอปฏิบัติ
จะขอปฏิบัติ
ต่อหน้าที่
ต่อหน้าที่
ที่ได้พูดไปแล้ว
ที่ได้พูดไปแล้ว
ว่าทำจริงพูดจริง
ว่าทำจริงพูดจริง
จะมีความมุ่งมั่น
จะมีความมุ่งมั่น
ให้หมู่บ้านของเรา
ให้หมู่บ้านของเรา
ตำบลของเรา
ตำบลของเรา
อำเภอของเรา
อำเภอของเรา
มีแต่จะความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ในอนาคต
ในอนาคต
ภายในสี่ปีนี้
ภายในสี่ปีนี้
ขอ กล่าวบอก
ขอกล่าวบอก
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
พระอินทร์พระพรหม
พระอินทร์พระพรหม
พระยมพระการ
พระยมพระการ
ท้าวจตุโลกบาล
ท้าวจตุโลกบาล
ทั้งสี่
ทั้งสี่
ภูมิภพสถานที่
ภูมิภพสถานที่
ศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้
อันศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้
จึงขอกล่าวบอก
จึงขอกล่าวบอก
แม่ย่าปราง
แม่ย่าปราง
โบราณสถาน
โบราณสถาน
ปรางนางผมหอม
ปรางนางผมหอม
ที่ใครๆก็มากราบไหว้
ที่ใครๆก็มากราบไหว้
มาขอพรจากท่าน
มาขอพรจากท่าน
แม่ย่าโปรดรับรู้
แม่ย่าโปรดรับรู้
ให้ลูกได้ทำงาน
ให้ลูกได้ทำงาน
เพื่อหมู่บ้าน
เพื่อหมู่บ้าน
ให้สำเร็จด้วยเถิด
ให้สำเร็จด้วยเถิด